สองสามค่ะ
ค่ะเอ่อสวัสดีคุณครู ชั้นประถมวัยนะคะ ในส่วนของการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กนะคะ ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายนะคะ วันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเก็บของเล่นของใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จากการจัด กิจกรรมประสบการณ์ให้กับเด็กเนี่ยจะเห็นได้ว่าเด็กเนี่ยสามารถแยกระหว่างของเล่นกับของใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ในส่วนของการควบคุมชั้นเรียนนะคะ คุณครูก็สามารถใช้คำพูดนะคะคำถามให้เด็กเนี่ยเกิดการคิดและก็หยุดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้นะคะ ก็ขอชื่นชมคุณครูในส่วนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจรรยาบรรณทางวิชาชีพในด้านผู้รับให้กับผู้รับบริการเนี่ย เอ่อทำได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของ การสรุปบทเรียนนะคะ คุณครูก็ สรุปบทเรียนให้นักเรียนให้ฟังอีกครั้งนะคะ หลังจากจัดกิจกรรมประสบการณ์จัดประสบการณ์ให้กับเด็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดวงรอบที่หนึ่งนะคะของ คุณครูปิยธิดา มลิวัลย์นะคะ ซึ่ง เปิดชั้นเรียนเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับ เด็กอนุบาลนะคะ อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามนะคะ วันนี้มีเด็กมาเรียนทั้งหมดสิบคนนะคะ จากการสังเกตนะคะ ก็จะมีเด็กๆนะคะ ที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ประมาณเก้าคนนะคะ แล้วก็มีเด็กอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ ดูจากหน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นหน่วยการจัดประสบการณ์ที่สิบสามนะคะ ของเล่นและของใช้นะคะ คุณครูก็มีสื่อการ การสอนที่ดีมากนะคะ เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนโดยการใช้บทเพลงนะคะ จากนั้นก็ มีการอธิบาย เนื้อหานะคะ เด็กๆก็ชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีนิทานนะคะ เป็นการที่ให้นักเรียนดูจากการที่ว่าเด็กๆเนี่ยจะตั้งใจเรียนมากนะคะ ก็คือมีสมาธิทุกคนนะคะ สังเกตก็คือตั้งใจที่จะดูนิทาน คุณครู สอนไปนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามไปเด็กๆตอบได้นะคะ แล้วก็จากนั้นคุณครูก็จะมีใบงานนะคะ ในช่วงของการจัดกิจกรรมต้องเป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ มีการจัดกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยไปเลือกของเล่นและก็ของใช้โดยใช้สื่อการสอนในห้องเรียนเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เด็กๆได้ใช้แล้วก็ได้เล่นนะคะแล้วก็มีตะกร้าอยู่หน้าห้องเรียนให้เด็กๆได้เอาของใช้และของเล่นเนี่ยไปใส่ตะกร้าสังเกตได้ว่าเด็กๆสามารถนำของเล่นและของใช้นะคะไปแยกแยะเป็นการฝึกทักษะการคิดแยกแยะนะคะแล้วก็สามารถทำได้ทุกคนนะคะจากนั้นก็ฝึกวินัยให้กับนักเรียนนะคะอ่าเอาไปใส่เป็นแถวนะคะแล้วก็เอามาเก็บได้ถูกต้องนะคะสังเกตว่านอกจากการสอน การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์แล้วคุณครูได้ เน้นในเรื่องของระเบียบวินัยนะคะเด็กๆต้องพูดจาไพเราะแล้วก็ฝึกระเบียบแถวด้วยนะคะคุณครูจะเสริมเรื่องของวินัยเป็นหลักนะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยก็คือแต่งกายสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ใช้คำพูดที่ไพเราะตลอดก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะคะอ่าสอนไปแล้วก็มีการสรุปบทเรียนร่วมกับนักเรียนก็ถือว่ากิจกรรมในวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะคุณครูก็สอนได้ดีมากนะคะก็ชื่นชมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จากการสังเกตชั้นเรียนนะคะ ของคุณครูปิยธิดา มลิวัลย์นะคะ ในด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู คุณครูก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะในในด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ และก็จะมีจรรยาบรรณครบในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะคะ มีความใจเย็นนะคะ เหมาะสมกับการเป็นครูอนุบาลนะคะ บุคลิกภาพก็ มีคำพูดที่สุภาพอ่อนโยนนะคะ กับนักเรียนและก็มีเมตตากรุณากับนักเรียนนะคะ มีความเป็นกัลยาณมิตรและก็ มีการ สอนที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยธิดา มลิวัลย์ค่ะ เป็นครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัยนะคะ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงสามค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้จัดประสบการณ์เรียนรู้ในเรื่องของ อของเล่นของใช้นะคะ เรื่องการเก็บของเล่นค่ะ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เนื่องจากนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะแยกของเล่นของใช้ได้ สามารถที่จะนำของเล่นของใช้นั้นกลับไปเก็บที่เดิมได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนมีบ้างที่มีพฤติกรรม ไม่เก็บของเล่นให้เข้าที่อะค่ะในบางคน นำมาเล่นแล้วก็ ตั้งไว้แบบนั้นรอให้เพื่อนเก็บให้ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คาดหวังว่านักเรียนเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถที่จะเก็บของเล่นได้ด้วยตัวเองโดยที่คุณครูไม่ต้องใช้ ค่ะ แล้วก็สำหรับการจัดประสบการณ์ในวันนี้ เนื่องจากว่ามีนักเรียนพิเศษมีเด็กพิเศษหนึ่งคนนะคะ ซึ่งทำให้การจัดประสบการณ์เนี่ยมีความติดขัดบ้างเล็กน้อย เนื่องจากนักเรียนเนี่ยมีช่วงความสนใจที่สั้นกว่าเด็กคนอื่นค่ะ แต่ก็พยายามที่จะใช้ คำพูดใช้ กิจกรรมที่พยายามดึงดูดความสนใจให้เขาเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ